หลายคนเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะค้นหาชะตากรรมของชีวิต และการแต่งงานอยู่ด้วยกันตลอดไปนั้นยากยิ่งกว่า เมื่อเร็วๆนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กของจีนพากันพูดถึงงานแต่งงานของคู่รักวัยกลางคน ทั้งคู่สวมชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมของประเทศของตน และใบหน้าของทุกคนในงานก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส จากข้อมูลของครอบครัวทั้งคู่เจ้าบ่าวอายุ ห้าสิบแปด ปี แม้ว่ากำลังจะอายุครบ หกสิบ ปีแล้วแต่เขาก็ยังดูเด็กและมีชีวิตชีวา ส่วนเจ้าสาวอายุ สี่สิบสอง ปี มีใบหน้าที่สวยงามแต่งหน้าอย่างพิถีพิถันและดูอ่อนเยาว์เหมือนอายุเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น และแม้ว่าเจ้าบ่าวจะอายุ ห้าสิบแปด ปีแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าพิธีแต่งงาน ในขณะที่เจ้าสาวเคยผ่านการแต่งงานที่ล้มเหลวและมีลูกซึ่งปัจจุบันสามีเก่าของเธอเป็นคนเลี้ยงดู เมื่อข้อมูลข้างต้นถูกเปิดเผยหลายคนคาดเดาว่าบางทีเจ้าบ่าวอาจอาศัยอยู่ในชนบทที่ยากจนและไม่มีเงิน ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแต่งงานได้ แต่ในความเป็นจริง ครอบครัวของเจ้าบ่าวค่อนข้างร่ำรวย ตัวเขาเองเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ส่วนเหตุผลที่เขาเพิ่งแต่งงานในวัยนี้เพราะเขาหาคนที่ใช่ไม่ได้ จนกระทั่งได้พบกับหญิงวัย สี่สิบสอง ปี คนนี้ที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว ทั้งนี้นอกจากความรักที่มีต่อเจ้าสาวแล้วเจ้าบ่าววัย ห้าสิบแปด ปี ยังเผยอีกว่าตัดสินใจแต่งงานเพราะอยากมีลูก เมื่อราวดังกล่าวกลายเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตต่างอวยพรให้เจ้าบ่าวสมปรารถนาเรื่องลูกและอวยพรให้เขามีความสุขกับภรรยาสาวที่อายุน้อยกว่าเขาถึง สิบหก ปี บางคนแสดงความคิดเห็นว่าเขาใช้เวลา ห้าสิบแปด ปีของชีวิตโสด เพื่อแลกกับภรรยาที่สวยงามซึ่งถือว่าคุ้มค่ามาก อย่างไรก็ตามชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่าการอยากมีลูกๆหลานๆเมื่อแก่ตัวคือสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา อย่างไรก็ตามตอนนี้เจ้าบ่าวอายุ ห้าสิบแปด ปี และภรรยาของเขาก็อายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว การตั้งครรภ์และการคลอดบุตรจะมีความเสี่ยงมากขึ้น นอกจากนี้เด็กๆอาจได้รับข้อเสียหลายประการเมื่อมีพ่อแม่สูงอายุ ดังนั้นจึงหวังว่าทั้งคู่จะพิจารณาเรื่องนี้ให้รอบคอบ